อะไรล่ะลูก เอาไปไหนไม่กลับไปไหนไม่กลับไปไหน แม่หนูจะแย่อยู่แล้วนะเอาไปไหนไหนไหน เอาไหมหนูหน่อย โอ้ อะไรกันเนี่ย โอ้ ไม่ทันใจหนูเลยเนี่ย โอ้ยน้องก็ขอ น้องตีลังกาขอแล้วแม่ หนูไม่ทันใจแล้วเนี่ย อ่า น้องตีลังการอหนูแล้วเนี่ย น้องก็อยากกินน่ะหนูก็อยากกินน่ะ แม่ป้อนไม่ถูกเลยนะเนี่ย ดูน้องน่ะ ดูน้องก็หิวหนูจะกินตัวเดียวไม่ได้นะลูก ว้ายข้ามมะเขือเทศไปแล้ว โซดามันข้ามมะเขือเทศไปกินตัวเดียวได้ไหม จุดไม่ได้กินเลย ว้ายมานั่งขอเม็ดแม่อยู่เนี่ย ดูนางโซดามันปีนน่ะ นางโซดา สมาชิกใหม่ นางโซดากระดอกกระรอกกว่าสารกระรอกแดงท้องขาวมันดูขาวจริงหรือเปล่าอันนั้นนั่นนั่นขออีกอ่ะขออีกอ่ะอันนั้นนะ ว้าย อีนี่ก็ดื้อเหลือเกิน ดูไอ้นี่นิ่งจะตายดื้อเกินโอ้ยดีใจหรือไง แงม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  กินช้าน้องมึงฆ่าไปนู่นแล้วไม่รู้กี่ลูกแล้วน่ะ กินไม่ทันน้องแล้วพี่จุดน่ะ พี่จุดกินไม่ทันน้องแล้วนะ ดูน้องดื้อจะตายน่ะเห็นไหม ไอ้ นางโซดาน่ะ โอ้ยดูมันตีลังกา โอ้ยแม่หาหมอหน่อย แม่แม่ แม่ขอหน่อยนะ นิดหน่อยไม่หนึ่งนะ มา ไม่กินเอาแม่ชงน้องอยู่นั่นน่ะ หมอ ไอ้กิน ไม่กินก็ไม่กินนะไม่เก็บแล้วนะ ว้าย ยอมแพ้น้อง ดูน้องนอนกิ้งนอนหงายอยู่น่ะ อย่างกับค้างคาวน่ะ อ๋ออีบ้าแย่งซีนมึงหมดแล้วจุดมันแย่งซีนมึงหมดแล้ว โซดามันแย่งซีนมึงหมดแล้วน่ะ ทำเป็นนิ่งไอ้ท้องแหว่งพุงแหว่งน่ะ มันแย่งซีนหมดแล้วน่ะ อายแล้ว แย่งซีนหมดแล้ว หมดรอแล้วโอ้กินหญ้าไม่กินน้ำเม็ดหมดอารมณ์ ไปดีกว่า จ้า แม่ชมแต่น้อง ไม่ชมหนูเลย กินไหมเนี่ย กิน ดูหนูน้องแย่งซีนใหญ่แล้วน่ะ โอ้ยมึงนี่นิ่งเหลือเกิน น้องมึงดื้อจะตายห่ากระรอกหรือลิงอ่ะ กระรอกหรือลิงอ่ะ ยังงงอยู่กูซื้อลิงเอ้ยกูซื้อลอกหรือลิงมา มึงมา อ้ายังเงี้ยเงี้ยวายอดกิน ไปไหนแล้ว ไม่ได้กินแล้ว น้องมึงแย่งซีนใหญ่แล้วน้องมึงเล่นโชว์แล้ว เอ้ยกินหญ้าเฉย น้องแย่งซีนใหญ่แล้ว